ขวาสุด ข้างหลัง
ขวาสุด เลิศเลิศ
เลิศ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  ได้ยิน โอ้โห
อุ้ย
ชมพู ชมพูพันทิพย์
ยี่เป็ดนะต้องเป็นซินเนโอะ
ฉันยังไม่เคยว่าเธอเป็นอะไรนะยายไก่ แล้วก็คือแบบว่าแหวนของข้าล่ะ
อันนั้นมันคนละเรื่อง
เอวน่ะ เอวน่ะ แหวนของข้า
อันนั้นมันคนละเรื่องค่ะ
เออ คนละเรื่อง
เออ
เรื่องเลย
อันนั้นเรื่องอะไร
กำลังพูดไอ้เรื่องนี้อยู่ ทำไมมันเงียบวะ ถ้ามันเงียบแล้วแบบแปลกๆนะ อันนี้เขากำลังปลูกใหม่
ไม่สามารถเด็กๆ นักไทยอีก ชามาจาก
เขากำลัง
เทียนแค่มาสึโมโตะ คามิโคจิให้เสร็จเรายังค่อยขึ้น
ใช่ ด้านดิน
ด้านดิน
ยาวบ่ทัน ยาวบ่ทัน
ทำเป็นร่องตะข่าย
เมืองไทยก็มีเนาะ
มีปะ
มี
ที่ไหน